วันนี้เราจะมาลองเปลี่ยนจอกันนะครับ ก็จะมีข้อควรระวังหรือข้อควรที่ควรที่จะรู้ สักนิดหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเราแกะจอมาแล้วน็อตทุกตัว เราต้องวางตรงตำแหน่งทุกตัวนะครับ เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงที่จะทำให้บอร์ดช็อตได้นะครับ น็อตอยู่ตรงไหนเราวางตรงนั้นนะครับ เรา mark ตำแหน่งไว้เลย เอาที่เราเข้าใจครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้อง แกะขั้วแบตออกก่อนทุกครั้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจอเดิมนะครับ ส่วนมาอันนี้จอใหม่ เราได้จอมาเราอย่าเพิ่งประกอบนะครับ เราก็มาเทสกันก่อน ว่าจอใช้งานปกติไหม การกดซ็อกเก็ต เราควรให้มันอยู่ตรงตำแหน่งแล้วถึงกดนะครับ ระวังอย่า กดโดยที่ว่ามันยังไม่ได้อยู่ตรงตำแหน่งนะครับ อาจจะทำให้ ซ็อกเก็ตของจอเสียหายได้ หรือตัวซ็อกเก็ตพวกนี้ของตัวบอร์ดเครื่องอาจเสียหายได้นะครับ ก็ประกอบเสร็จปุ๊บ เรา ถึงจะกดขั้วแบตเป็นอันดับสุดท้ายนะครับ เพื่อกันบอร์ดจอช็อตนะครับ เสร็จแล้วเราค่อยมา test จอนะครับ อย่าเพิ่งประกอบนะครับ โอเค เรามา test จอนะครับว่าสามารถกดได้ทุกจุดไหมครับ test คร่าวๆ โอเค ถ้าเกิดของใครเข้าหน้าเครื่องได้ก็ test ปุ่มกดนู่นนี่นั่นได้เลยนะครับโอเค อันนี้จอใช้งานได้ปกตินะครับ ปิดเครื่อง รอสักพักหนึ่งนะครับ ให้เครื่องดับสนิท เพื่อกันการช็อตของบอร์ดแล้วก็จอด้วยนะครับ สังเกตดีๆมันจะมีหมุนๆอยู่ตรงนี้นะครับ กำลังโหลดปิดเครื่องอยู่ โอเค ก็ดึงขั้วแบตออกก่อน แล้วค่อยมาดึงตัวซ็อกเก็ตจอนะครับ โอเค อันนี้คือจอใหม่ ส่วนจอเก่า เรา แยกชิ้นส่วนแล้ววางน็อตในตำแหน่งเดิม ทุกครั้งนะครับ วางตรงที่เราเข้าใจว่ามันจะอยู่จุดเดิม ส่วนน็อตด้านข้างนี้มันจะเข้ากันทุกตัวนะครับ วางรวมกันได้ ส่วนน็อตตัวอื่นๆที่แกะก่อนหน้านี้ไม่สามารถวางรวมกันได้นะครับ เพื่อความมั่นใจในการประกอบ ข้อควรระวัง ก็จะมี1จุดตรงนี้นะครับ เวลาดึงสายแพร ตรงนี้ มันจะมีสายแพรตรงนี้ที่ติดกับตัวจอเก่า ค่อยๆแซะออกนะครับ อย่าดึงออก เพราะว่าถ้าเกิดดึงออกปุ๊บ ปุ่มโฮมตัวนี้อาจจะเสียได้นะครับ แล้วก็จุดสำคัญตรงนี้อีกตัวหนึ่งสำหรับการแกะจอก็คือสายแพรตรงช่วงนี้นะครับ ระวังอย่าให้ขาดนะครับ ถ้าขาดก็อาจเกิดการเสียหายได้ ก็ยกแผงเก่าออกมา แล้วก็จะมีจุดเล็กๆตรงนี้อีกทีหนึ่งที่เป็นตัวสแกนจอนะครับ สแกนลายนิ้วมือ พยายามอย่า ให้ฉีกขาดนะครับ อันนี้เป็นตัวจอ iPhone 6 นะครับ เราได้ ชุดแผง มาแล้ว อันนี้เป็นจอใหม่นะครับ ข้อควรระวังมากๆเลยของตัวจอ ของ ตัวใหม่นะครับ ก็คืออย่าให้ สัมผัสตรงนี้มากจนเกินไปนะครับ เพราะว่าจะทำให้จอด้านในสามารถแตกได้นะครับ เวลาเราประกอบ อย่าสัมผัส ลงน้ำหนักเยอะเกินไปนะครับ ของเก่ามายังไงเราก็ประกอบไปอย่างนั้นนะครับ ระวังเบามืออย่าเผลอไปกดตรงช่วงนี้นะครับ จะทำให้ จอด้านในแตกได้นะครับ เราประกอบตรงนี้ไปปุ๊บ ส่วนสายแพร่เรามาจัดระเบียบของเขานะครับ สายแพร่ปุ่มโฮม ล็อกให้ตรงแล้วก็ค่อยกดนะครับ อย่าฝืนกดไปนะครับ อาจทำให้ตัวซ็อกเก็ตของตัวปุ่มโฮมพังได้นะครับ แล้วก็ตัวพวกน็อตต่างๆ พยายามอย่าสลับที่กันนะครับ ถ้าเกิดว่าสลับที่กัน อาจทำให้ตัวน็อตดันตรงหน้าจอทำให้ตรงพวกนี้เป็นรอยได้นะครับ วางตำแหน่งเดิมทุกตัวนะครับ จุดสำคัญอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือถ้า เรา วางพวกเลนส์กล้องหรือวางลำโพงตรงนี้ ไม่ตรงกับช่อง หรือกดแรงเกินไป ระวังอย่ากดตรงช่วงนี้เยอะนะครับ เพราะจะทำให้ตัว หน้าจอด้านในแตกได้ ใส่น็อตตรงตำแหน่งทุกตัวนะครับ เพื่อเป็นการเซฟ ตัวไหนไม่ลงล็อกอย่าฝืนนะครับ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เรามาจัด ระเบียบตรงสายแพรให้มันเข้าที่ทุกอันนะครับ ระวังอย่าไปโดนตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ โอเค อย่าลืมนะครับ อย่าเพิ่งใส่ขั้วแบตนะครับ วางซ็อกเก็ตให้ตรงแล้วเราถึงกดนะครับ อย่ากดแรงให้ดังกึก ความสัมผัสของเรา ถ้าเกิดว่าไม่ตรงล็อกเราอย่าฝืนนะครับ ลองเปิดเครื่องอีกทีหนึ่ง โอเค เครื่องติดนะครับ ถ้าเกิดว่าเรากดตรงช่วง ด้านในตรงนี้ แรงจนจอด้านในแตก ตรงนี้ก็อาจจะเป็นเส้นหรืออาจจะสัมผัสอะไรไม่ได้เลยนะครับโอเค ตรงนี้เราก็จะประกอบ ตัวด้านใน สำคัญตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ ว่าอย่าให้น็อตผิดตำแหน่ง ถ้าน็อตผิดตำแหน่งอาจจะทำให้ เครื่องของเราเกิดความเสียหายได้นะครับ โอเค การใส่ประกอบจอเข้าตัวเครื่องก็จะมีเดือยตรงนี้นะครับ สังเกตดีๆ เรางัด แล้วก็วางตรงนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆไล่ไป อย่ากดปึ๊กตรงนี้ไปนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้จอแตกได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีอะไรมาค้ำ ตรงด้านในจอพยายามอย่าฝืนกดนะครับเรามาดูตำแหน่งว่า ตรงไหนที่มีตัว น็อตคาไว้หรือเปล่านะครับ โอเค จบ